ออกไปสำรวจหรือไปทำภารกิจ เพื่อที่เราจะได้ร่องรอยของ monster ปริศนากัน หลักฐานปริศนาดูเหมือนจะปรากฏในพื้นที่ต่างๆ เราพบหลักฐานของ monster ปริศนาพอละ กลับไปรายงานกับทีมวิจัยนิเวศวิทยากันเถอะ พร้อมจะไปหาศูนย์วิจัยนิเวศวิทยาหรือยัง
เราเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการวิเคราะห์ร่องรอยพวกนั้นอยู่เลย จังหวะเหมาะเจาะเลย hunter ที่รัก เราค้นพบความคืบหน้าเกี่ยวกับ monster ลึกลับตัวนั้นแล้ว เราระบุได้เลยว่า monster ตัวนั้นกำลังซ่อนตัวอยู่ในที่ราบสูงปะการัง อีกไม่นานผู้บัญชาการก็คงจะมอบคำสั่งทางการให้เธอ ขอให้โชคดีในภาคสนามนะ แล้วก็อย่าบาดเจ็บล่ะ แล้วให้ช่วยอะไรไหม
กำลังอยากเจอพอดีเลย สมาชิกของทีมวิจัยนิเวศวิทยาได้ระบุสิ่งที่เป็นเจ้าของร่องรอยแปลกๆเหล่านั้นแล้ว มันอยู่ในที่ราบสูงปะการัง ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็สมัครรับภารกิจเลย ฉันต้องการให้ hunter ของเราไปตรวจสอบว่าพวกเรากำลังเจอกับอะไร มันเป็นอะไรที่แย่ไหม หรือเลวร้ายยิ่งกว่า ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร สุดท้ายเราต้องเผชิญหน้ากับมันอยู่ดี นั่นแหละคือสิ่งที่เราทำกันที่นี่
สมัครภารกิจเลย ฮู้หู ได้เวลาออกล่า monster ที่ทิ้งร่องรอยนั่นแล้ว
ใช่ ฉันรู้ ในที่สุดเราก็ไขปริศนาการอพยพของมังกรโบราณได้แล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำงานที่นี่ต่อก็ได้ แต่ฉันหยุดไม่ได้ และฉันรู้ว่าเธอเองก็หยุดไม่ได้เหมือนกัน เราเป็นพวกประเภทเดียวกัน ถูกไหม <laughs> ดูเหมือนในที่สุดนายก็จะได้เผชิญหน้ากับ monster ปริศนาแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไร ใจเย็นและมีสมาธิกับการรับมือมันเข้าไว้ล่ะ ปีศาจแบบไหนที่กำลังรอเราอยู่ มันจะเป็นอะไรที่แย่ หรือเลวร้ายยิ่งกว่า ได้เวลาเสริมพลังด้วยวัตถุดิบสดใหม่ ทำงานไม่ได้หรอกถ้าท้องว่าง ฉันตั้งใจจะช่วยพวก hunter อย่างเธอ ตั้งแต่ที่เธอต้องเผชิญหน้ากับโคตรพ่อโคตรแม่ monster โรงอาหารเก่าชักจะดูเล็กไปหน่อย และในบ้านฉัน เราไม่หยุดพัฒนา เราต้องเพิ่มพูน ฉันก็เลยเบ่งกล้ามซะหน่อย ตอนนี้โรงอาหารก็เต็มไปด้วยอาหารใหม่ๆ และพลังใจล้นหลาม พลังใจเหล่านี้ทรงพลังมาก เพราะงั้นดื่มอย่างระมัดระวัง ถ้าดื่มมากไปจะกลายเป็นแมวโชคร้ายเอานะ
ว่าไงคู่หู ฉันเพิ่งได้ยินข่าวมา ใช่แล้ว monster ที่สร้างร่องรอยปริศนาพวกนั้นกำลังอยู่ในที่ราบสูงปะการัง ตอนนี้เลยกะแล้วว่าตัวเจ้าเล่ห์นี่หนีเราไปไม่ได้ตลอดหรอก เตรียมภารกิจไว้ให้แล้วนะ รีบสมัคร แล้วเราจะได้ไปที่ราบสูงปะการัง ภารกิจนี้มีชื่อเราเขียนอยู่ชัดเจนเลย
monster โลกเก่าในโลกใหม่ ผู้ว่าจ้าง ผู้บัญชาการ ในที่สุด เราก็พบต้นตอของร่องรอยลึกลับเหล่านั้นแล้ว มุ่งหน้าไปยังที่ราบสูงปะการังและค้นหามัน ฉันจะรอรับรายงานของเธอทันทีที่เสร็จสิ้นภารกิจ ภารกิจพิเศษ เป้าหมายทำภารกิจให้สำเร็จ
เออ เออ เออเออ เออ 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 ราเทียนเหรอ ไม่เดี๋ยว นายโอเคไหมคู่หู ฉันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร นั่นมันสายพันธุ์ย่อยของราเทียน แปลกมาก เพราะไม่เคยมีรายงานการมีอยู่ของพวกมันในโลกใหม่มาก่อนเลย ดีใจที่นายปลอดภัยนะคู่หู ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเลยตอนที่เราแยกกัน นั่นคือราเทียนสีชมพู แต่ไม่เคยมีใครรายงานการพบเห็นสายพันธุ์ย่อยแบบนี้ในโลกใหม่เลย เราเพิ่งเจอโอกาสสำคัญ เราค้นหาดูว่าเราจะคุยอะไรได้บ้าง แล้วค่อยกลับไปรายงาน มอนสเตอร์สายพันธุ์ย่อยในโลกใหม่งั้นเหรอ เราต้องรีบกลับไปรายงานผู้บัญชาการเดี๋ยวนี้
ไม่คิดเลยว่าเราจะพบเธอในที่ราบสูงปะการัง ต้องอาศัยปาฏิหาริย์เล็กๆหลายอย่างเพื่อให้สายพันธุ์ย่อยเกิดขึ้นได้ นักวิชาการเขาว่างั้น ถึงอย่างนั้น เธอก็ยังอยู่ในสภาพที่น่าทึ่ง
ฮะ อืม
จะต้องเติบโตในที่อุดมด้วยสารอาหาร ฉันอาจจะรู้นะว่าคือที่ไหน นายพลเรือ <laughs> ในที่สุดเขาก็กลับมา กำลังสนุกกับการดูผลงานพวกนายอยู่เลย ต้องบอกว่าทำได้ดี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าทำได้ดีมาก แทนที่จะดูเฉยๆ มาช่วยกันแล้วมันจะตายหรือไง ช่วยเพื่อ ก็ดูจัดการได้ดีนี่ <laughs> อ่ะนี่ฉันเอาของที่ระลึกมาฝาก
โอ้
น่าสนใจ ได้มาจากไหนล่ะจำตรงที่ไหนไล่พี่เบิ้มไปได้ไหม ข้างในนั้นมันมีพื้นที่อยู่ ฮ่าฮ่าและมันเต็มไปด้วยของพวกนี้ด้วย
น่าทึ่งมากค่ะ อย่างกับว่ามีพลังงานเต้นอยู่ข้างในเลย
ไม่ได้คิดคนเดียวสินะ ฮ่า ฉันคิดว่ามันน่าจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่ และฉันจะรู้ให้ได้ว่าเชื่อมโยงยังไง ใครอยากไปยกมือหรืออุ้งเท้าขึ้น มีใครใจกล้าอยากท้าทายบ้างไหม สองคนนี้เลย
เดี๋ยว เอ๊ะ
โอเคพวกเธอเจอกันที่หมายนะ ฉันจะรอที่อุโมงค์ และอย่าให้ฉันต้องรอ ฉันไม่ชอบรอ ขอให้สนุก
<laughs> อย่าตายละเพื่อน
ขอบคุณที่รับชมครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป